ครับ สวัสดีครับ พบกับเมาส์มอยหอยสังกับพี่อุ๊บนะครับ โอ้โห เป็นข่าว เรียกว่า Talk of the Town ในวงการบันเทิงเลยนะครับว่า มันมีข่าวว่า นางเอกอักษรพอพาน รับจ็อบ ขาย พื้นที่นาผืนน้อย หรืออีกในหนึ่งสามเหลี่ยมนะฮะ ในราคาครั้งละ สามล้านบาท ว้าว เป็นใครกันเอ่ย นะครับ ก็เนื่องด้วยในฐานะเนื่องด้วยนะฮะในฐานะที่พี่อุ๊บนะฮะอยู่ในวงการบันเทิงมา สี่สิบ ปี และก็เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ดาราไทยประจำปี สองห้าสี่เก้า นะฮะ ก็เลยมีคนเข้ามาสอบถามกันเยอะว่า นางเอกคนนั้นน่ะ ที่ คิดรวยทางลัดน่ะ ขายที่นาผืนน้อยในอัตราครั้งละ สามล้านบาทเป็นใคร เพราะว่ามีอักษรพอ โอ้โห น่าคิดมากๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ยประเด็นนี้ จริงๆอะฮะ เราก็ไม่อยากฟาดใครหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็น เรื่องเป็นสิทธิของเขานะฮะ ไอ้ตรงนั้นมันก็ของเขานะฮะ เขาจะทำอะไร จะ ไปขาย ไม่ขายหรือให้ฟรีหรือได้เงินหรือแลกเปลี่ยนอะไรกัน มันก็เป็นเรื่องราวของเขานะฮะ อืม จริงๆรู้นะ ทราบนะ <laughs> ก็มีคนบอกต่อมาต่อไป เราก็ไม่อยากทำร้ายไม่อยากบาปนะครับ จริงๆนะครับ ก็เป็นอันว่าพี่อุ๊บ ไม่บอกดีกว่า นะฮะว่าเป็นใคร แต่ จะ บอกว่า ในวงการบันเทิงนี้นะฮะ ถ้าคุณทำตัวไม่ดีนะฮะ เช่น นะฮะ ยาเสพติด นะฮะ ประพฤติผิด ในเชิงกามโลกี ผิดเมียผิดผัวเขานะครับ หรือไม่ก็มีประวัติที่ด่างพร้อยนะฮะ มีอาชีพที่สังคมรังเกียจนั่นคือ หากินกับเรือนร่างหรือเรียกง่ายๆว่าขายตัวนะฮะ วงการบันเทิงไม่ต้อนรับนะครับ มันเป็นอะไรที่ ร้ายแรงมากๆ และโดยเฉพาะว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย อืม มันน่าคิดน่าคิดนะฮะ อืม ถามกันมาเยอะเลยนะฮะ ทั้งคนในคนนอกในวงการบันเทิง ทั้งสื่อใหญ่ๆ ทั้งผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือนับถือนะครับ อ่า ก็เลยคิดว่าเราไม่บอกดีกว่า แต่เราจะบอกว่านางเอกนะครับที่ อ่าดัง แล้วด้วย คือมีชื่อพอพานก็มีหลายคนนะจริงๆนะฮะ อ่าตรงนี้นะครับต้องต้องอ่าไม่ได้พาดพิงถึงใครนะแต่จะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับว่า เหล่าดาราที่มีพอพานก็มีหลายคนนะเช่นแพนแพนเค้ก อ้ำพัชราภาพลอยเชอร์มานมินพิชยานะครับอืมมันน่าคิดนะครับ ตัวพี่อุ๊บเองก็คิดว่าระดับตัวท็อปนางเอกซุปตาตัวแม่ที่เอ่ยชื่อมานะฮะคงไม่มีใครคิดสั้นนะครับเพราะว่าอีเวนต์แต่ละงานก็เรือนแสนแล้วโฆษณาก็เป็นหลักล้าน จะคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมทำไมอ่ะโอ้ มันอับอายขายหน้าเรียกว่าถ้าคุณทำนะคุณไม่ได้ผุดได้เกิดในวงการบันเทิงต่อไปแน่ต้อง ไอ้เก็บเข้ากรุขุดหลุมฝังเลยไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะครับมันเสียสถาบันมันเสียชื่อวงการบันเทิงมากๆนะครับ นะครับ อ่า ก็ เรื่องแบบนี้คนไทยชอบนะฮะเรื่องอะไรที่มัน ต่ำกว่าใต้สะดือนะคนไทยอยากรู้อยากเห็นอยากสอดนะฮะเผือกนะฮะ ไปไหนแล้วโดยเฉพาะเองพี่อุ๊บอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะจะต้องเป็นที่ ถวิลโหยหา คนจะถามไปไหนก็จะมีคนถามบางทีไม่อยากจะตอบอ่ะเออไม่อยากจะตอบ มันเหนื่อย แล้วเราก็มีจรรยาบรรณอ่ะเราไม่อยากไปทำร้ายใครนะฮะมันเป็นเรื่องของเขานะฮะเป็นเรื่องของพวกเขาที่เขาอยากจะทำอะไรก็เป็นสิทธิส่วนตัว ในเมื่อเขาทำไม่ดีนะฮะ สังคมก็ต้องตราหน้าไม่มีคำว่าอภัยนะครับถือว่าร้ายแรงมากนะครับอืมไม่อยากคิดเลยนะฮะ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนไทยแก่คนในวงการบันเทิงรุ่นรุ่นหลังด้วย คุณเข้ามาแล้วคุณจะต้องทำตัวอย่างที่ดีเพราะว่าคนจะต้องเลียนแบบเลียนตามคุณแน่ๆเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากดารานะฮะ มันเข้าง่าย และก็ออกง่ายเดี๋ยวนี้วงการบันเทิงเรามันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับก็ฝากให้แยกแยะด้วยนะครับน้องๆเช่นกันนะครับดูแล้วควรจะเลียนแบบเลียนตามดาราคนไหน เราต้องดูพฤติกรรมที่ดีของพวกเขาพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่าไปเลียนแบบเลียนตามมันจะเป็นหายนะนะฮะอนาคตของเราอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ไปตามพวกเขานะฮะ จะ คิด นำใครมาเป็นไอดอลของหนูหนูต้อง ตรวจสอบตรวจตาดูคุณสมบัติว่าโอเคไหมนะครับ ไม่ใช่สวยหล่อกรี๊ดกรี๊ดเป็นแมงสาบเข้าอ่ะนะ มันไม่ดีเลยนะฮะหายนะจะมาเยือนฝากด้วย เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ติ่ง เอฟ ซี ทั้งหลายแยกแยะกันจะรักใครชอบใครไม่ว่านะฮะแต่ต้องมีมาตรฐานมีหลักการในการที่จะเลือกรัก รักแล้วก็ขอให้เป็นรักที่ที่ดีที่งาม รักที่ไม่ใช่มา พอเขาทำตัวไม่ดีก็โอ้โหเสียใจ ร้องไห้ โอ้โหร้องไห้อย่างกับพ่อแม่เราจะตายนะ <laughs> ครวญครางโอ้ยบางคนก็ยังว่าเลยเอ๊ะถ้าเกิดพ่อแม่ญาติโยมโหติตาโหติโหติกาคุณตาย ไปแบบนี้คุณจะร้องไห้ล้อมล้อมหงแบบนี้ไหมอืม <laughs> ยังไม่ได้กินน้ำเลยลิ้นพันกันแล้วนะครับก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับวงการบันเทิงก็คือมายา มายานี้ก็คือการตอแหลการใส่หัวโขนเข้าหากันไม่ต้องไปคิดมากนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็จะเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างที่นำไปใช้ในอนาคตในชีวิตในแต่ละวันเราได้ดูหนังดูละครได้ย้อนดูตัวเรานะฮะโลกเรานี้คือละครเราก็เปรียบเหมือนตัวละครตัวหนึ่งและละครก็ไม่ ต่างไปจากชีวิตจริงบางครั้งก็นำมาจากชีวิตจริงของพวกเรานะครับโชคดีนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับนางเอกอักษรพอนะครับจะเป็นใครก็ช่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นพอโดนกันเป็นหางแถวเป็นหางแถวเลยนะครับอย่าซีเรียสนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งสับตะไคร้นะครับ